สวัสดีครับ สวัสดี FC ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ 27 กุมภาพันธ์ 2567 ครับผมเนาะ มื้อนี้ครับผมจะมาสรุปเลขวิ่งแม่นๆ ในช่องผมครับ คัดเฉพาะสำนักที่แม่นๆ มาฝากต้อน FC ทางช่องครับผมเนาะ ถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่ กดไลค์ กดแชร์ครับผม คัดเฉพาะสำนักที่ดังๆ แม่นๆ ในช่องผมนะครับ มาฝาก FC ทางช่องครับผมเนาะ เจ้าแรกครับ นี่ครับ ของผมเองครับ วิ่ง 3 ครับ เน้นล่างกันบนครับ เน้นล่างกันบนครับ วิ่ง 3 เม็ดเดียวครับ งวดที่แล้วผมก็ให้วิ่ง 3 นะครับ วิ่ง 3 มาทั้งบนทั้งล่างครับ เลขออก 395 ครับผมเนาะ ล่างออก 43 ครับ งวดที่แล้ว งวดนี้ครับ ผมก็ฟัน 3 เม็ดเดียวครับ นี่ครับ ส่วน ผมให้งวดนี้นี่ หลัก 10 บนครับ 8 7 6 หลักหน่วยบนครับ 5 6 7 ครับ ฟันที่ 6 บนนะครับ 6 5 6 7 หลัก 10 ล่างครับ 3 5 9 ครับ หลักหน่วยล่างครับ 8 0 6 ครับ จับคู่ครับ 3 8 3 0 ครับ เน้นที่ 38 ฟันที่ 3 ล่างครับ เดี๋ยวแป๊บนึงครับผมเนาะ ผมจะฟันให้เม็ดเดียวครับผม โค้งสุดท้าย ฟันให้เม็ดเดียวเลยครับ ไม่มีเปลี่ยนใจครับผมเนาะ งวดนี้ฟันไปที่ 38 ครับ เน้นล่างกันบนนะครับ เน้นล่างกันบนด้วยนะครับ กลับด้วยเด้อ เม็ดเดียวครับ 38 เม็ดเดียว นี่ครับ เอาลองเบิ่งครับผมเนาะ ให้เม็ดเดียวครับผม เป็นแค่แนวทางครับผมเนาะ เป็นแค่แนวทางนะครับ เป็นแค่แนวทาง แต่ว่าผมชอบ 38 <coughs> ต่อมาครับ ต่อมาครับ เป็นของเลขวิ่งสงขลาครับ เลขวิ่งสงขลา งวดที่แล้วให้ 5 มาออก 395 ครับ งวดนี้ครับผมเนาะ งวดนี้ครับ ฟัน 9 เม็ดเดียวครับ เลขวิ่งสงขลาครับ 9 เม็ดเดียวครับผม เพิ่นแจ้งข่าวมาครับผมเนาะ เพิ่นว่าเช้าวันเลขออกครับผมเนาะ จะมีที่เด็ดให้ FC ทางช่องด้วยครับผม เพราะว่างวดนี้เลขออกสัญจรที่สงขลาบ้านเพิ่นครับผมเนาะ เอาตามนี้ครับผม เพิ่นแจ้งข่าวมาก็แจ้งข่าวต่อครับผมเนาะ ต่อมาครับ ต่อมา ของแม่สารคามครับ หลักหน่วยบนครับ หลักหน่วยบน นี่ครับ เข้ามา 1 2 3 4 5 6 7 8 ครับผม เข้ามา 7 งวดติดต่อกันครับ 7 งวดติดต่อกัน งวดนี้งวดที่ 8 ครับ ให้ 6 เม็ดเดียวครับ หลักหน่วยบนครับผม แคปหน้าจอครับ แล้วก็วิ่งล่างตัวเดียวครับวิ่งล่างตัวเดียวของแม่สารคามครับงวดนี้ให้0มานะครับงวดนี้ให้0มาครับ เขามาแล้ว1 2 3 4 5 6 7เขามา7งวดติดต่อกันครับงวดที่8งวดที่แล้วไม่เข้าครับงวดนี้0เม็ดเดียวครับผมล่างอย่างเดียวนะครับวิ่งล่างอย่างเดียวครับตัวเดียวครับ ต่อมาครับผมต่อมาเลขวิ่งนครปฐมครับ เลขวิ่งนครปฐม งวดนี้ครับฟันที่1เม็ดเดียวครับฟันที่1เม็ดเดียวครับผมงวดนี้ครับ สำหรับคนที่รอเลขของเพื่อน ผู้ใหญ่ใจดีจากนครปฐมครับผมจะได้ก่อนเลขออก1วันครับก็คือวันที่29ครับผมเนาะ วันที่29กุมภาครับเขามา2งวดติดต่อกันแล้วครับผมงวดก่อน0990ล่าง งวดที่แล้วครับ95บนครับ นี่ครับ แล้วก็ผู้ใหญ่ใจดีจากสงขลาครับจะได้เช้าวันเลขออกนะครับเช้าวันเลขออกครับ โอเคครับผมเนาะเลขวิ่งนครปฐมงวดนี้ฟันที่1เม็ดเดียวบนล่างครับ <coughs> ต่อมาครับต่อมา พี่สาวสระบุรีครับผม พี่สาวสระบุรีบนอย่างเดียวครับงวดนี้ ให้มาครับ2กับ6ครับ2กับ6ครับนี่ครับผม ของพี่สาวสระบุรีครับผมเนาะตั้งแต่ผมถ่ายทำมาครับผมยังบ่พลาดเด้อ FC ทางช่องครับผมเนาะยังไม่เคยพลาดนะครับ ตั้งแต่ปี66ถึงปี67ครับผมลงช่องผมมายังไม่เคยพลาดนะครับ งวดนี้2กับ6บนอย่างเดียวครับ ส่วนล่างครับผมส่วนล่างของพี่สาวสระบุรีครับผมสูตรใหม่ครับล่างครับผมวางเป็นงวดแรกครับผมเนาะ ให้5กับ6มาครับ5กับ6ล่างอย่างเดียวครับ แคปหน้าจอครับผม ต่อมาครับต่อมา เลขวิ่งมีที่มาจากเชียงใหม่ล่างอย่างเดียวครับงวดนี้ให้มานะครับ5กับ9ครับ5กับ9ครับผมเนาะ นี่ครับ ผมจะบ่อ่านจับคู่ให้ครับผมเนาะเพราะว่าคลิปนี้ครับเป็นสรุปเลขวิ่งครับผม ในช่องผมคัดเฉพาะสำนักที่ดังๆแม่นๆมาฝากตอน FC ทางช่องครับผมเนาะ โอเคครับต่อมาครับผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีครับบนอย่างเดียวครับบนอย่างเดียวครับ งวดนี้ให้มาครับ1กับ3ครับ1กับ3ครับบนอย่างเดียวครับ นี่ครับ ปทุมธานีครับผมเนาะ แคปหน้าจอครับผมแคปหน้าจอครับ ของผู้ใหญ่ใจดีจากปทุมธานีบนอย่างเดียว ต่อมาครับต่อมา เป็นของ เดี๋ยวเก็บก่อน พี่หนึ่งคาแคร์ครับพี่หนึ่งคาแคร์งวดที่แล้ว เข้าที่953ครับเข้า3ตัวโต๊ดครับงวดนี้ บนอย่างเดียวครับวิ่ง9กับ0ครับ9กับ0ส่วนจับคู่ผมจะไม่อ่านนะครับเพราะว่าคลิปนี้เป็นสรุปเลขวิ่งครับ มาฝากตอน FC ทางช่องครับผมเนาะ ต่อมาครับต่อมา โอเคแคปหน้าจอครับ ต่อมาครับเป็นของ พี่ต่ายระยองครับพี่ต่ายระยอง ล่างอย่างเดียวครับผมล่างอย่างเดียวฟันที่5เม็ดเดียวครับผมฟันที่5เม็ดเดียวครับ เพราะว่าผมเนาะเพราะว่าครับ นี่ครับ5เม็ดเดียวครับ หลัก10ล่าง350หลักหน่วยล่าง457ครับ แล้วก็ของพี่ต่ายระยองเนี่ยมีคนทักถามมาเยอะมากขอเวลาแป๊บนึงครับผม ของพี่ต่ายระยอง หลัก10ล่างอ่ะใครอยากได้บ้างผมตามให้นะครับเดี๋ยวผมหลัก10หลักหน่วยล่างของพี่ต่ายระยองเนี่ยเดี๋ยวผมตามให้นะครับ ผมถามแล้วนะครับผมถามไปแล้ว เดี๋ยวถ้าได้ยังไงจะไปแบ่งปัน FC ทางช่องครับผม ได้ก่อนผมมาแบ่งปัน FC ทางช่องนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนทำไมพี่ต่ายระยองให้5อ่ะนี่ครับ3ใบครับผมเนาะ ของพี่ต่ายระยองครับ หลักหน่วยล่างครับงวดที่แล้วมาที่3ครับ งวดนี้ครับ795ครับ หลักหน่วยล่างครับ นี่ครับผม หลัก10หลักหน่วยล่างเข้ามาแล้ว15งวดติดต่อกันครับงวดนี้ครับนี่ครับ หลัก10ล่าง350หลักหน่วยล่าง457เอาตามนี้ครับผมเนาะ ตามนี้เลยครับ ของพี่ต่าย ระยองครับ5เม็ดเดียวครับล่างอย่างเดียวครับผม ต่อมาของ อาจารย์รันพนมไพรครับผม บนวิ่ง7ครับล่างวิ่ง3ครับบนวิ่ง7ครับล่างวิ่ง3ครับ ก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นแม่นอยู่ครับผมเนาะจับคู่กับเขาแน่บ่เขาแน่แต่ว่า5งวดหลังสุดจับคู่ครับเข้ามา3งวดผิด2งวดก็ถือว่าโอเคครับผมเนาะ ของอาจารย์รันพนมไพรครับอยู่ที่อำเภอพนมไพรครับ ขอบบุญขอบคุณครับผมเนาะทุกสำนักทุกอาจารย์ครับผมที่ให้แนวทางมาครับที่ให้แนวทางมา ต่อมาครับผมเป็นของผู้ใหญ่ใจดีจากโคราชครับผู้ใหญ่ใจดีจากโคราชครับ ล่างอย่างเดียวครับผมวิ่งล่างอย่างเดียวครับ เข้ามาแล้วกี่งวดเอ่ย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12เข้ามา12งวดติดต่อกันครับ งวดที่13ไม่เข้าครับ นี่ครับเอาเป็นว่า13งวดผิดงวดเดียวครับผมเนาะงวดนี้ครับผม6เม็ดเดียวครับผมจากผู้ใหญ่ใจดีจากโคราชครับ6เม็ดเดียวครับผม แคปหน้าจอครับผมเนาะ ต่อมาครับต่อมา ของคนภูน้ำหนาวครับของคนภูน้ำหนาว เด่นบนล่าง4กับ1ครับเลขวิ่งลูกสาวปู่38 9กับ0ครับ นี่ครับแคปหน้าจอเด้อครับผมเนาะ ต่อมาครับลุงแคลาย3กับ5ครับผม3กับ5ครับ สุดท้ายครับสุดท้ายเอาแถม หลัก10ล่างงวดนี้ชนกันที่9นะครับชนกันที่9ครับ นี่ครับ ชนกันที่9นะครับ แคปหน้าจอครับผมเนาะเอาตามนี้ครับผม ผมคัดเฉพาะสำนักที่ดังๆในช่องผมมาฝากตอน FC เท่านั้นครับผมเนาะเพราะว่า แนวทางในช่องผมเต็มครับผมเนาะ เยอะมากครับผมเยอะมากเยอะมาก ก็ตามนี้ครับผมกับสุดท้ายนี้ ก็ขออวยพรให้ FC ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้ออย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยเงินทองสุขภาพแข็งแรงครับผมผมยังมั่นใจที่3ครับผมนี่ครับ38เม็ดเดียวครับเป็นแค่แนวทางเด้อเน้นล่างกันบนครับผมเน้นล่างกันบนครับกลับด้วยครับเอา ตามนี้ครับผมเนาะ คลิปนี้ถ้าชอบฝากกดติดตามแน่กดไลค์กดแชร์ครับผมคลิปนี้ก็สวัสดีครับ